ครับสวัสดีครับ วิถีบ้านๆครับ
โอ้สวัสดีครับผม
ครับวันนี้ก็ น้องตั้มนะครับ
ตามทีวีครับ
ตั้มทีวีนะครับมาด้วยกันวันนี้ แล้วก็ บ้านหลังน้อยครับ
สวัสดีครับผม
กำลังต่อระบบครับทดลองน้ำนะครับ ปั๊มก็เอาลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ อยู่ในช่วงทดลองน้ำนะครับช่วงนี้4แผงนะครับ
385 วัตต์
385 วัตต์นะครับ
แบบโมโน
แผงโมโนนะครับเพื่อน
ไฟ
ตามทีวีครับมาจากอำนาจเจริญ
อันนี้วางกระเจครับวางประเจไว้จับเรื่อยครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวมารอติดตามครับว่าน้ำจะไหลหรือเปล่า นี่ก็ โครงก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ รอยกแผงขึ้นนะครับ โครงครับ ก็ต้องทดลองน้ำก่อนนะครับค่อยเอาแผงขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็มีการเทปูนในหลุมด้วยนะครับ6หลุมนะครับ ก็ใช้ปูน1ลูกนะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ น้องชายกำลังต่อระบบอยู่นะครับตอนนี้ โอเคนะครับ นี่นะครับ น้ำก็ไหลแล้วนะครับเต็มท่อเลยนะครับเพื่อนๆ
ใจชนะมาต่อ ใช่
<laughs> นะฮะ
เองไทยตัดได้เลยนะครับช่วงเทศน้ำทีนี้ตอนเสร็จเองก็ทายกับทีมน้องแล้วก็เอาช่วงเทศน้ำมาตัด
นี่ฮะ แรงครึ่งนะครับ4แผงโมโนนะครับ นะฮะ
อันนี้แผงเรายังวางไม่เต็มยังไม่ได้มาตรฐานไง
ครับ
น้ำยังออก
นะฮะน้องชายครับ เข้าไปติดตามได้เลยนะครับช่องใหญ่บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน
อันนี้ ทรงไม่ใหญ่มากครับ
<laughs> น้ำเปลี่ยนสีแล้วตอนนี้
เดี๋ยวให้มันดึงตะกอน
กำลัง
เดี๋ยวมันใส
นี่นะครับ
เดี๋ยวลูกนอเอา
เพื่อน
ตอนนี้
นะฮะ
แรงขึ้น สี่ แล้วก็ในช่วง
ทดลองน้ำ
ทดลองน้ำ
ทดลองระบบก่อนนะ
ขึ้นน้ำ แล้วก็ไม่ได้ประกอบ
ขยับไม้มาข้างล่างอะไร มันเป็นปลายบานเนาะ มันเป็นปลายบานเลย ก็อยู่นี่ก็มีอยู่3ช่องนะครับ ช่อง วิถีบ้านๆแล้วก็ช่อง ตั้งในประเทศไทย
ได้อยู่พ่อง
เดี๋ยวกำลังอันนี้
กำลังเลี่ยง
นี่คือเป็นบาดาลเจาะใหม่นะผมซึ่งมีส่วนในไทยเลย บาดาลนะครับเนาะ
ปล่อยไหม ปล่อยไว้ก่อน
นี่ เดินมาแบบนี้
โอเคครับวันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะ ก็2 นิ้วนะครับ ปั๊มซัมเมอร์แรงครึ่งนะครับ4 แผงนะครับ380 วัตต์นะครับแผงหนึ่งใช้4 แผงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 16 แล้วนะครับเกือบ 16 นาฬิกานะ ก็เกือบเย็นแล้วนะครับก็ยังไหลอยู่นะครับ นะ
สาระนะโชว์สาระคอนเสิร์ตได้
ฮะก็มา กับทีมงานครับ2 ช่องครับ ก็ตั้มทีวีแล้วก็น้องครับ
ดีครับผม
นะครับ ของตั้มทีวีนะครับ
มาไกลครับ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็น้องชาย
สวัสดีครับ
ครับบ้านหลังน้อยครับ
วันนี้ไม่ได้ทั้ง
นี่นะครับแผง
น้ำพี่ก็ไม่เสร็จนะ ถังน้ำ ไปเรื่อยนะน้องนะ
ก็เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้
ระวังเด้อครู
เล่นใจเย็นเลยนะครับวันนี้
เลย
สีแผงนะครับต่อระบบเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็จะมีการทำนาทำเกษตรจุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าของสวนนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
นี่ครับ
พี่นี้ครับนี่ครับเจ้าของสวนนะครับที่ให้มาติดตั้งนะครับ นี่ฮะ แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็น อ้อยนะครับปลูกอ้อยทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับปลูกผักอย่างอื่นบ้างนะครับ นี่ฮะพื้นที่ก็จะ อ้อยทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยการ น่าจะมีการปลูกผักอย่างอื่นแทนอ้อยนะครับเพราะว่าอ้อยปลูกหลายปีแล้วนะครับ ก็ต้องทำระบบน้ำก่อนนะครับ ส่วนท่อที่เจาะบาดาลก็เป็น6 นิ้วนะครับ แต่ท่อขึ้นมานะครับปั๊ม submerse ขึ้นมา2 นิ้วนะครับ ร้อย นะครับ
ลืมเตรียมยายไม่มีอะไรปลูกพริก
<laughs> นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสายดินนะครับสายกาวนะครับ ระบบเรียบร้อยกัน เนี่ยฮะการเดินท่อความเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ
ถ้าลืมกลอก
เป็นงานที่ละเอียดนะครับ
เป็นมันรู้
ถึงจะอยู่ตามสวนตามป่า ระบบก็ต้องเรียบร้อยนะครับในการเดินสายนะครับ ก็จะมีกล่อง control อันหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยว
นี่ฮะ
ว่าจะรอที่นู่นก็ได้แล้วก็เดี๋ยวจะมาที่จะไปแน่นอนแต่
แผงที่ใช้ก็ของโมโนนะครับ
ถ้าแกถ่ายเสร็จก็เดี๋ยวผมถ่ายเสร็จแล้ว
โมโนใช้ดีที่สุดนะครับช่วงนี้
จะมาเย็น
แรงนะครับขนาดเวลานี้ก็น้ำก็ยังไหลดีนะครับ นะฮะ นะครับ
อันนี้การประกันเนาะพี่ รับประกันระบบ1 ปีแต่ไม่ประกันจากอุบัติเหตุอย่างเช่นพวก
ครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ภัยธรรมชาติ แล้วก็ ขโมยหายอันนี้
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ